คดีน้องชมพู่อาจารย์ปรเมศวร์ยืนยันผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองไม่มีจับแพะออกโรงปรามทนายตั้มถึงขั้นลั่นให้ฟันคอ จากทางรายการโหนกระแสคุณหนุ่มกรรชัยนั้นได้สัมภาษณ์อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญา ธนบุรีในมุมของข้อกฎหมาย คำถามจากคุณหนุ่มกรรชัยที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ เรื่องนี้มีโอกาสเป็นแพะบ้างไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าไม่ครับ ถ้าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมานั่งแถลงเองไม่มีการจับแพะหรอกคดีผอ.ก๊อฟ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงเองแปดศพที่กระบี่พังงาผบตร.ก็แถลงเองคำถามถัดมาจะบอกว่า ถ้าเรื่องนี้พลิกโผขึ้นมาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเสียหน้าใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าเสียสิครับท่านแถลงในมุมท่านนะว่าทำเท่าที่พยานหลักฐานปรากฏ ส่วนจะลงโทษได้หรือไม่ก็เป็นอีกเรื่องแต่ท่านทำเต็มที่การตายของน้องชมพู่ไม่มีใครทราบสาเหตุไม่มีใครบอกได้ร่องรอยการถูกทำร้ายไม่มีคำถามถัดมาหมอบอกว่าขาดน้ำขาดอาหารเสียชีวิตใช่ไหมอาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า นี่แหละคือประเด็นการทอดทิ้งเด็กทิ้งไว้จนเด็กไม่มีกินรูปคดีที่วางทนายตั้มฟังเลยน้องรัก เหมือนกันฟังให้ดีอย่าเที่ยวไปแถลงมั่วซั่วเป็นทนายต้องสุขุมกว่านี้ เขาเข้าใจโจทย์เพียงครึ่งเดียวแน่นอนต้องมีพยานที่เห็นว่ามีการพาไป แต่ถ้าจำได้ ตำรวจสอบพยานครึ่งร้อย ทั้งหมู่บ้านถามว่าเรารู้ไหมเขาพูดอะไร เราไม่รู้ตำรวจไม่บอก มันต้องมีใครเห็นสักคนคำถามถัดมาตอนแรกเขาบอกไม่มีคนเห็นอาจารย์บอกว่าต้องมีคนเห็นใช่ไหม อาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่าต้องมีไม่งั้นน่ะตั้งข้อหาพรากไม่ได้ คำถามถัดมาอาจารย์ยืนยันอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์ปรเมศวร์ตอบว่า มันเริ่มต้นด้วยข้อหาพรากต้องมีคนเห็น คนอาจเห็นทั้งหมดหรือบางส่วน แวดล้อมกรณีประกอบกัน หลายตอนเข้าด้วยกันเช่นคนนี้เห็นหลังแวบๆคนนั้นเห็นตอนนั้นต้องมีเชื่อผมสิ ความคืบหน้าของคดีน้องชมพู่ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับหมอพรทิพย์เปิดเผยว่าตนไม่รู้ว่าทนายสมเกียรติเป็นคนฟังบทสัมภาษณ์ด้วยตัวเองหรือไม่เพราะตนได้พูดไว้ว่าเครื่องมือซินโคตรอนเป็นเทคโนโลยีที่สูงมากสามารถพิสูจน์ได้ในอนูเล็กๆ แต่ปกติ จะไม่ใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล ยกเว้นว่าเจ้าของเส้นผมมีความพิเศษเช่น กินยาประจำตัวหรือทำสีผม โดยกระบวนการพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลว่าเป็นของใครจะใช้แค่สองวิธีคือตรวจ DNA และตรวจลายพิมพ์นิ้วมือ เพราะฉะนั้น หากอยากรู้ว่าเส้นผมเป็นของใครต้องใช้วิธีตรวจ DNA แต่เส้นผมและเส้นขนที่เป็นหลักฐานในคดีน้องชมพู่คาดว่าเป็นเส้นที่ร่วงจึงไม่มีราก ที่จะตรวจหา DNA อย่างไรก็ตาม ตนไม่เคยบอกว่าเครื่องมือดังกล่าวไม่น่าเชื่อถือ เพราะเครื่องมือนี้ความเป็นจริงเป็นไฮเทคโนโลยีมากๆ แต่การใช้พิสูจน์เอกลักษณ์บุคคลหรือใช้ตรวจเส้นผม ว่าคือเส้นเดียวกัน ไม่เคยมีคดีใดในประเทศไทยปรากฏมาก่อนว่าใช้เครื่องมือดังกล่าว ในส่วนของคดีน้องชมพู่ ตนขอไม่พูดถึงว่าทำไมตำรวจถึงใช้เครื่องมือดังกล่าว และใช้ตรวจสอบอะไร เพราะตนไม่อยากเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคดี แต่ตนขอฝากไปถึงทนายความของลุงพล ให้ไปหาผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเทคโนโลยีนี้ เพื่อจะได้วิเคราะห์เรื่องดังกล่าวอย่างละเอียด กรณีตำรวจที่รับผิดชอบคดีน้องชมพู่ รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด สิบหก ชิ้น ได้จากที่เกิดเหตุ โดยหนึ่งในหลักฐานสำคัญคือเส้นผมทั้งหมด สามสิบหก เส้น ความยาวประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ซึ่งตรวจพบ DNA ของน้องชมพู่ และเส้นขนไร้ราก สาม เส้น จากนั้นจึงนำไปตรวจด้วยเทคโนโลยีแสงซินโครตรอนที่มีความละเอียดระดับนาโนเมตร เพราะเป็นหนึ่งในวิธีการคลี่คลายคดีอาชญากรรมหลายๆคดี ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เปิดแรงจูงใจ ข้อสันนิษฐานคดีน้องชมพู่นำไปสู่หมายจับลุงพล จากกรณีการออกหมายจับนายชัยพลวิภาหรือลุงพลในสามข้อหาในคดีน้องชมพู่ที่เสียชีวิตอย่างเป็นปริศนาบนเขาภูเหล็กไฟที่มีการฟันธงว่าเด็กเล็กขนาดน้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปเองได้อย่างแน่นอน ตามมาด้วยหลักฐานที่นำไปสู่การออกหมายจับ และขณะนี้ถูกควบคุมตัวเพื่อสอบสวนแล้ว รายงานข่าวจากทีมสืบสวน แจ้งว่าได้มีการสรุปประเด็นสาเหตุที่นายชัยพลตกเป็นผู้ต้องหากระทำผิด โดยทำให้น้องชมพู่ถึงแก่ชีวิตนั้นเชื่อว่ามาจากพฤติกรรมที่เป็นคนโมโหร้าย โดยเฉพาะกับเด็กมักเป็นคนขี้รำคาญ หากเด็กร้องงอแงหรือไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งพบว่ามีกรณีตัวอย่างเกิดกับเด็กที่อยู่ใกล้ชิดกับลุงพลรายอื่น มักถูกลุงพลดุด่าและเฆี่ยนตีบ่อยๆ สำหรับกรณีน้องชมพู่นั้นมีข้อสันนิษฐานว่าในวันเกิดเหตุลุงพลมาพบกับน้องชมพู่ที่บ้าน แล้วชักชวนออกไปเที่ยวเล่น ระหว่างทางเมื่อไปถึงบริเวณป่าที่ห่างออกบ้าน ไปประมาณ เก้าร้อย เมตร คาดว่าน้องชมพู่จะร้องไห้ตกใจ เนื่องจากเป็นเด็กที่กลัวป่า ทำให้ลุงพลโมโห อาจดุด่าทำร้ายน้องชมพู่อย่างพลั้งเผลอ โดยผลการตรวจพิสูจน์ของแพทย์นิติเวชพบร่องรอยชี้ว่ามีการร้องไห้อย่างตกใจมาก และเป็นไปได้ที่จะถูกอุดปาก คาดว่าลุงพลคงใช้มือปิดปากจนเด็กแน่นิ่งไป และเกิดความตกใจจึงนำร่างน้องชมพู่ไปทิ้งไว้ภายในป่า สอดรับกับการที่สุนัขดมกลิ่นของตำรวจได้พบกลิ่นของน้องชมพู่ ที่ป่าห่างจากบ้าน ประมาณ เก้าร้อย เมตร ดังกล่าว อย่างสอดคล้องตรงกัน ชุดสืบสวนสอบสวนเชื่อว่า ในภายหลังลุงพลน่าจะย้อนกลับมาบริเวณที่ทิ้งร่างเด็กเอาไว้ แต่ไม่พบเด็ก เนื่องจากน้องชมพู่ยังไม่ถึงแก่ความตาย สอดรับกับการตรวจพิสูจน์ที่พบว่าน้องชมพู่มีรอยช้ำที่ฝ่าเท้า น่าจะเกิดจากการเดินเท้าเป็นระยะทางไกล จึงเป็นไปได้มากว่า เมื่อน้องชมพู่ฟื้นจากสลบแล้วพยายามเดินจนหลงเข้าไปในป่า และยังมีรอยขีดข่วนตรงกับสภาพป่าบริเวณนั้นที่มีต้นไม้หนามเป็นจำนวนมาก รวมถึงเด็กหลงป่าในสภาพที่ขาดน้ำขาดอาหารจนอ่อนแรง สอดรับกับผลพิสูจน์ของนิติเวชที่ว่าเสียชีวิตเพราะขาดน้ำและอาหาร ส่วนการที่พบร่างน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟนั้น หลักฐานชี้ว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน ตำรวจเชื่อว่าเมื่อลุงพลมาพบน้องชมพู่ที่หลงอยู่ในป่าใกล้หมู่บ้านจึงตัดสินใจนำเด็กขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ จัดวางร่างเพื่ออำพรางคดี อีกทั้งมีพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงถึงลุงพล ตกอยู่ในบริเวณที่พบศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ ทำให้ตำรวจขมวดปมคดีนำมาสู่ข้อกล่าวหาลุงพล ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่ นางนรินทร์เงินนามหรือแม่ถอน อดีตมิตรสหายคนสนิทของนายชัยพลวิภาเปิดเผยว่าเรื่องของการออกหมายจับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี และเป็นเรื่องที่ชาวบ้านรอคอยมานาน ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่พูดยาก และไม่เคยคิดเหมือนกันว่าลุงพลจะเป็นคนก่อเหตุทำร้ายน้องชมพู่ เพราะที่ผ่านมาทั้งการออกค้นหาเบาะแส การไปดูในสถานที่ต่างๆ ลุงพลก็มีส่วนร่วมทุกครั้ง ตนจึงคาดไม่ถึงว่าหมายจับจะออกที่ลุงพล แต่ทั้งนี้ก็ต้องเคารพในพยานและหลักฐานที่ของตำรวจมี หากย้อนกลับไปในการค้นหาเบาะแสน้องชมพู่แต่ละครั้ง รวมถึงในวันที่เกิดเหตุ ตนมีโอกาสเจอกับลุงพล และยังมีโอกาสไปส่งพระในตัวเมืองมุกดาหารด้วยกัน ลุงพลก็ไม่มีอะไรผิดแปลก ทำตัวตามปกติ ตนก็ยังให้กำลังใจ และบอกไปว่าเด็กคงไม่ไปไหนไกล เดี๋ยวกลับหมู่บ้านก็ไปช่วยกันค้นหา ซึ่งก็ไม่คิดว่าผลสุดท้ายจะเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ อย่างไรก็ตาม ตนก็ไม่มีอะไรจะแสดงความคิดเห็นมากไปกว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่ในหมายจับ เพราะยอมรับว่าค่อนข้างเสียใจที่คนใกล้ตัวมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่ ตนเสียใจที่ไปการันตีปกป้องคนผิด และสุดท้ายแล้วก็มาเป็นแบบนี้ ภายหลังนายชัยพลวิภาหรือลุงพลได้ออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อช่วงกลางดึก และโผล่เข้ามามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อพบกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายตั้ม ทนายความของลุงพล